มันอยากเน่า
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักวันนี้
พูดออกแล้วรอบนึงนะกล้วยดกนี่แหละผมพูดออกมีงอกใหม่
มาเอาอาหารแพะที่ มุกดาหารนะคะ ได้ของแถม <laughs> อันนี้ยังยังเหลืออีกสองกระสอบนะคะ เป็นอาหารเม็ดนะ ในกระสอบนี้มันจะเป็นข้าวโพดสับหมัก แต่ว่าเราได้ของแถมค่ะ วันนี้ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณพี่กว้างกับส้มนะคะ
เกิดอยู่ยอด
จะขุดหน่อกล้วยให้
เกิดอยู่แต่ว่ามัน
นะ
ลองขุดเลยขุดเลยเจ
หังกะทิเป็นจังซั่น
อันนี้เป็นกล้วยหอมใหญ่นะคะ
ก็อ่อนหมดเลยหน่อมัน
ไม่รู้ว่าเป็นหอมใหญ่แบบสุกเหลืองหรือว่าสุกเขียวนะ
ขุดเป็นอยู่บ่เป็นอยู่ดอก ทำไมมันเน่าล่ะ
อืมบ่เกิดมันมัน
บ่เกิดดอก
อืม
มันมีหยังกินเหงามันน่ะนะ
มันเน่าแล้ว
ขุดออกเลยสามหน่อนี่ยังดีๆนะ
นี่เนาะ
อืม
หนอมันเน่าบ่พี่กว้าง
เออมันเน่า
ใจมันน่ะเน่า
เออ
อ๋อ
ได้พวกแบบนี้
อยู่ได้ลึกๆ
ได้ได้ได้ ถ้าส้มขุดได้หมดเลย ถ้าพี่กว้างขุดไม่ได้นะ
อืม
ได้เบิ่งให้แน่
<laughs> ไหน ได้แบงซี่ได้อยุ่ม
จังซี่ก็ได้เนาะ
อืม ได้ค่ะ
มันจะมีหัวมีรากกันนะ
เห็นว่ากับบ่บ่บ่อ่อน เกษตร
อันนี้
เกษตรกรตัวปลอมเนี่ยเป็นตัวจริงจังว่าต้องถามว่าได้บ่นะ
อืม
พูดลงไปลึกๆนะ อีก
มันมันเป็นอย่างนั้นที่เข้มมันเข้มมัน
ไม่แน่ครับผมเลยขนขี้แพะใส่เต็มเลย
คิดว่า
อ๋อ มันน่าจะเค็มพี่
เออ อืม
มันมันขี้แพะเดิมด้วยใช่ไหม
นี่แหละครับผมขนมาใส่ไม่ใช่ขี้แพะ
เออ มันมันน่าจะเค็ม
น่าได้เพราะว่า
เออได้
อ๋อ นี่ได้แล้ว
เออ ตอนเพิ่นเอามานั่น
นี่นี่
อืม
รอ
มีแต่ทำกำปั้นกำปั้น
อืม
นี่
มันก็ยังเกิด
อืมเกิดอันนี้สงสัยมันสิ
เขาขายในตลาดแห่งน้อยๆหนึ่งซ้ำดำเสียมนี่ไหม
อืม
ถ้าแกเอามา
หนอกล้วยหอมทอง
เจ๊เอามามีแต่หัว
อิหยังเสียมมันคือได้การแต่ว่าเสียมมันเสียมดีบ่คนแกงา
อืม หน่อกล้วยหอมทองหนูหนูซื้อในตลาดอะพี่กว้าง
ชัวชัวดีเนาะยาย
เออ
เล็กๆเอง ต้นเท่าเขาเรียกว่าอะไรเพาะเนื้อเยื่อหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
น้อย
นี่ตอนแรกผมปลูกต้นแค่นี้
อ๋อ ไอ้อืม
เออ
น่าจะปลูกตื้นนะ ดูเหมือนจะขึ้นโคนแล้ว
ตื่นอยู่
เนี่ย ต้นใหญ่มัน
ดึงดูดิ
อีกเอาให้ขาด งัด
อื้อหือสองหน่อเลย
โอ้โอ้ย
โอ้
อืม
วันนี้ได้ของดี
เออ
ได้หน่อกล้วยที่ดีใจมากนะ <laughs> กำลังลงพอดีเลย
เออ
กำลังลงกล้วยพอดีเลยพี่
ต้นไหนอีกอันนี้ตัดทิ้งได้แล้วมั้งเนี่ยมันนอนอยู่
อีตัวใหญ่นี่ลองขุดดูส้ม <laughs>
ลอง
เสียดายเนาะ
เสียดายนะถ้าจะขุดทิ้งเสียดายนะ
โอ้เงามันเสียแล้วล่ะนั่น
อ๋อมันเสียแล้วละมั้งพี่กว้างมันมันมันน่าจะเน่าแล้วมันเน่าแล้วอันเนี้ย
เอาแต่ว่ามัน เออมันเน่าจริง เน่าแล้วเน่า
โอ้มันเป็นหนังมันคือเน่ามันเข้มเลยนี่
อืม มันเค็ม
มันเค็ม
มันเข้มเกิน
เอาตัวนี้ดีกว่า
มันเค็ม มันเค็มมันหมกน้ำตัวนี้ใสอยู่น่าสิได้อยู่
จะรอดไหมน่ะ
ไม่รอด
ไม่รอดหรอกพี่
มันอ่อนเกิน เดี๋ยวนะ
นี่ตรงนี้นี่เดี๋ยวนี้ อันนี้
ทางนู้นบอก
เออ ส้มเป็นกองเชียร์
เออนั่น
อ๋อ อ๋อ มันมีลูกด้วยพี่
งามโอ้
ลูกมันตายจ้อย
ได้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 
นี่งามมาก
เอาคือจะเอาไฮไลท์แท่นี้สองสี่หกแล้ว
อย่าปาก
มัน เดี๋ยวที่เขาพรรษาแล้วเดี๋ยวที่ไม่ได้ปลูกได้
<laughs> เออกำลังลงเลยไหม ได้หลายแท้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออพอดีเพิ่น แฮงซื้ออันอันนั้นอยู่
หก
นี่นี่นี่
เพิ่นยังซื้อพันธุ์กล้วยอยู่
ที่มันห่างๆ
เดี๋ยวมารอบหน้าซื้อปลาเผามาแลก
<laughs>
<laughs> มื้อนี้บ่ได้แวะ ฝ้าวกลับเมื่อเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
จักสิไปแบ่งไปทางใดเพราะว่าทางผุนเป็นกล้วยน้ำว้าแล้วแยกนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งงางอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ได้ครับไม่ได้เออ
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
เสียมดีหรือว่าเหงามันเปาะเนาะ
เนาะมันคืออันนั้น
มันไม่ลึก
อืมอ๋ออ๋อใช่พี่มันอาจจะไม่ลึกนะ
ได้สองอันเลย
โอ้ยนี่มีลูกด้วย
โอเค
ปลูกตื้นอะไรกันเนี่ยจะล้มหมดแล้ว
อืมอืมปลูกตื้น
อืม
ดึงไป
หมดแม่สม
ตื่นอยู่บ่
โอ้ยนี่มีลูกสองลูกสามพุ่นแม่
โอเค
อันนี้มาเบิดก่อ
โอ้
มาแล้วได้แล้ว
บ่ได้ซอยอิหยังเลยเด้นี่ ทั้งทั้งขุดให้
อุ้ย
ยังเขาให้เบิดคุณบ่เดี๋ยวนี้
มันไม่มีไม่มีที่ที่ปลูกเหรอพี่กว้าง
ได้เดี๋ยวมันก็ขึ้นที
นี่ครับเดี๋ยวมันก็
โอ้
อืม
เดี๋ยวมันก็ขึ้นหลายอยู่
แต่แต่ลูกมันดกจริงๆนะพี่
โอ้
หน่อมันดกจริงๆนะ
โอ้ยเฮ็ดหยังเด้ตึงต่างตึงต่าง
เล็กน้อยเล่นกันหนอหนอมันดกอีหลีได้ค่ะพี่น้องนี่แม่น้อยๆเนี่ยกำลังสิขึ้นค่ะหน่อดกมากน่าจะ
อืม
มันหน่อดกเพราะว่ามันได้กินปุ๋ยหรือเปล่านะพี่
ใช่ครับ
ปกติมันไม่ดกเท่านี้นะ
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งเหยียบมัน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 อันนี้ละที่แพ้เกิน
อืม
แม่นอยู่
อืม
ปกติมันจะไม่หน่อไม่หน่อดกขนาดนี้นะ
มึงเนี่ย จีมันออกจีมันออก
อืม
ถ้ามันทีโพดมันก็จะแย่งอาหารกันบ่ฮู้ซั่นดอก
อันเออ ก็แต่ว่ามันก็บ่
ถ้าอันถ้าอันไหนที่ออกเครือแล้วพี่กว้างอย่าอย่าเอาอย่าเอาหน่อมันไว้เยอะนะพี่ ลูกมันจะไม่เต็ม
มันจะไปแย่งสารอาหาร
อืม อย่าเอาหน่อมันไว้เยอะ
อันไหนที่หัวปีออกแล้วอะ
อันไหนที่มันถอดเครือออกมาแล้วมันออกลูกแล้วอ่ะ
ตัวปีกำลังออกเลย
อืม
ไปเอาเอาไปเอาไอ้
ไป
หน่อมันออกอีก ได้แปดหน่อแล้วเก้าแล้ว
ได้แปดดอกเย่พอแล้วค่ะ
เพราะว่านี่นี่ต้นนี้ก็ออกละ
ขอบคุณค่ะ
ปลูกก่อนเข้าพรรษาเนาะ
อืม
เพิ่ง
ปลูกก่อนเข้าพรรษามันครบ
โอ้ยตอนไหน
ปีปี
ขวบเลย
ก็ได้ตอนไหนก็ได้ได้
ที่แล้ว
เนาะตัวนี้มันจะมีน้ำนะครับ
หมด เออ
แม่นบอก
เออได้หมด
ผู้ลางคนเหมือนว่า
ส้มตัด
อืม
เข้าพรรษาแล้วบ่ให้ปลูกคน
ตัดยอดบ่ครับตัดยอดไหม
โอ้บเกี่ยวหรอก ตัดยอดเลยส้ม
ตัดไหม
ตัดตัดค่ะ ตัดเอาประมาณอืม
นี่เนาะ
เออ
ประมาณเม็ดหนึ่งเอาโหลด
แต่เขาปลูกเดือนห้าเขาก็ยังปลูก
คุณแล้ว คุดกับคุดหายใส่อีกความ
ชมแล้วว่า
<laughs>
ชมแล้วว่าอัน
คนอีหยังว่าขี้โกงแท้
อืม เอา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 
พูนพูน
โอ้เอาไปให้ลูก
เออ
ลูกแปลงกติกินน้ำเขา
อืม
เฮ้ยอิจฉาเขาเป็นอย่างในตัว
อืม
ไปบ่ต้องซอยดอก
เรียบร้อยอ้าวอืม
ค้นบัดนี่แหม่
อืมฝนมัน
ก็เอาต้นใหญ่ๆ
ยังอาหารเม็ด อาหารเม็ดเราถอยรถไปเอาเหรอพี่
เดี๋ยวเข็นมาก็ได้ครับเอาเดินหน้ารถไว้ตรงนี้แหละ
นะ ถ้าอย่างนั้นเอาอาหารเม็ดขึ้นก่อนไหมแล้วค่อยเอานี่ขึ้น
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระสอบอาหารเม็ดมันจะทับ
เน่าใน เน่าข้างใน เอาอาหารไม่ขึ้นก่อนบอก
อะไรเน่าไหน
อืม
นอนั้นน่ะมันเน่าข้างใน
มันมันเปื่อยเชื้อรา
เอาเอาอาหารเม็ดขึ้นก่อนเดี๋ยวมันจะทับ
เอาอาหารไม่ขึ้นก่อน
สามถุงแล้วครับ
เอาสามถุงเท่านั้นพอค่ะ
อืมเอาสามถุงกับพ่อเพราะวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยังมาสารอีกอยู่เอาจึงเอาเมื่ออีก
ผิวทัว
เดี๋ยวมันจะหนักรถเราเกินไป
ผิวทัวก็จังมาเอาเนาะ
ผิวทัวยังพอได้ใส่อยู่ จ้ะ
เดินหน้าวะสัน
โอเค
เดี๋ยวนี้ทำเอารถ